นั่งเจ้าอยากได้หยังแหน่แบบคันเขาช่วยเหลือบ่อยากได้หยังซุมื้อนี่แบบอยากได้แห้งหั้นนะหรือว่าข้าวกินบ่หรือว่าอิหยังอยากได้แห้งอีหลีแบบขาดเคินแห้งหั้นนะในครอบครัวของเจ้า อันนี้เว้าเป็นบ่เว้าบ่เป็นทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แหละเราขาดเคินแห้งข้าวสิกินก็มีอยู่บ่บ่มีเนาะทุกคนเนาะข้าวสิกินบ่มี เงินก็มีอยู่บ่เงินแบบซื้อแป้งนัวซื้อหยังมีอยู่บ่บ่มีเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ใครอยากช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมเด็กคนนี้เนาะทุกคนเนาะก็ช่วยเหลือกันได้ทุกคนเนาะเฮาก็สินี่ทุกคนเฮาได้อยู่กับลาวแล้วทุกคนประมาณนี้เนาะนี่เห็นบ่เงินเอาห้าฮับดูอันตุละนี่ก็สิประมาณนี้ช่วยเหลือของเพิ่นทุกคน นี่ให้ลูกแล้วเด้อทุกคนเด้ออันนี้ประมาณนี้เนาะ เอาก็กราบสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ข้าพเจ้าได้ยินข่าวว่าแม่ม่ายทุกคนเนาะแบบผัวตายปะแล้วก็บ่มีไผช่วยเหลือทุกคนเฮาสิไปเบิ่งซื่อๆเนาะไผแบบใจบุญใจหยังนะทุกคนแบบอยากช่วยเหลือเขาเขาเจ้าเนาะแบบเฮาไปทำบุญนำกันทุกคน มันสิเป็นแนวใดนั้นก็ติดตามนำกัน เพราะว่าผัวเขาก็ตายเนาะทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็พ่อแม่ของผัวเขาไล่หนีทุกคนบ่มีฮอดเรือนนอนบ่มีฮอดข้าวสิกินนะประมาณนี้ทุกคนเนาะแบบไปอยู่นำเขาก็บ่รับปานใดเพราะถือผ้าทุกคนเนาะเพราะว่ายังแต่อ้ายเอื้อยน้องข้าวสิกินก็ยังบ่มีขอนำพ่อนำแม่เล็กๆน้อยๆเนาะลูกคนหนึงติดเนาะลูกติดคนหนึงทุกคนลูกสาวเนาะน้อยๆทุกคนประมาณนี้เนาะเขาเว้าแล้วก็ <coughs> ถือผ้าอีกคนเนาะทุกคนเนาะเขาบ่ให้ขึ้นเรือนทุกคนเนาะประมาณนี้ข้าวสิกินก็บ่มีแบบพ่อแม่ของผัวเขาไล่หนีนะทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะเฮาก็ตอนนี้สิเดินทางบ้านเขาเจ้าเนาะตอนนี้เฮาก็เส้นทางตอนนี้อยู่ป่าทุกคนเพราะว่าเอารถจักรมาเนาะบ่มีรถใหญ่ว่าเขาคือเขาทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะสิไปช่วยเหลือเขาเจ้าบ่สิไปถ่ายซื่อนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีหยังทุกคนแบบน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับเบิ่งนำกันทุกคนประมาณนี้เนาะเส้นทางก็แบบบ้านนอกบ้านนาทุกคนบ้านเขาเจ้าเนาะนี่แบบประมาณนี้เนาะเฮาสิถ่ายไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดบ้านนาโพใหญ่เนาะแต่เฮาก็สิถ่ายไปเรื่อยๆทุกคนไปเบิ่งนำกันแล้วก็ติดตามนำกันเด้อทุกคนเด้อไผใจบุญอยากช่วยเหลือเขาเจ้าเนาะหรือว่าแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะก็ช่วยเหลือกันได้ทุกคนประมาณนี้เนาะติดต่อทางเฮาก็ได้ทุกคนเฮาสิแจกเบอร์ให้เนาะหรือว่าเฟซทุกคนไปอยากช่วยเหลือใจบุญเนาะผัวเขาตายปะทุกคนทุกข์แฮงอีหลีเนาะก็สิประมาณนี้ทุกคนไปนำกันเลยไปเลย ประมาณนี้ทุกคนแบบทางบ่ดีปานนั้นนะทุกคนแล้วอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะสิประมาณนี้ทุกคนไปนำกันเฮาสิถ่ายไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ นี่ก็เส้นทางบ้านเขาเจ้าทุกคนประมาณนี้เนาะ ข้าวทุกคนแบบ มีทางนี้เนาะ ฮอด ทางแดง สบายดีทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้าได้ฮอดเฮือนเนาะ เฮือนน้องเองว่าซั่นประมาณนี้ตอนนี้เห็น เพิ่นอยู่ทางหลังทุกคนประมาณนี้ มาสิบรรยายเฮือนเขาเจ้านี้เนาะประมาณนี้ถูก เบิ่งนำกันทุกคนเนาะอันนี้เนาะเฮือนเขาเจ้าทุกคนใครอยากช่วยเหลือช่วยแชร์กันเด้อทุกคนเด้อ นี่น้องข้อยเนาะผัวเพิ่นตายทุกคนตายปะเนาะประมาณนี้เนาะ อันนี้เฮือนแบบเฮือนอยู่ก็บ่มีนะทุกคนประมาณนี้เฮาขออนุญาตถ่ายอยู่ในให้เขาเจ้าเห็นเด้อทุกคนเด้อ มุดประดงก็ได้นะ เขาอยู่ในเฮือนนี่ ในเฮือนเขาช่วยเหลือนี่ก็ได้เนาะทุกคนประมาณนี้ ตูบอันนี้บอนเขาเฮ็ดกินทุกคนประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็บ้านเขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะ ข้าวสิกินก็บ่มีทุกคนประมาณนี้ใครอยากช่วยเหลือ พ่อแม่เขาผัวของเขาไล่หนีเนาะ พ่อแม่ของผัวนะทุกคนประมาณนี้เนาะ อยากช่วยเหลือใครอยากช่วยเหลือใจบุญแซ่ซอยกันเด้อทุกคนเด้อ น้องขอความช่วยเหลือนะเพราะว่าครอบครัว นางคนนี้เพราะทุกข์แห้งอีหลีทุกคนเนาะบ่แม่นเว้าเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้อันนี้สังกะสีแบบเขาเก็บเอานะทุกคน เขาเฮ็ดเนาะประมาณนี้ส่งเสื้อลูกเพิ่นก็บ่มีทุกคนประมาณเบิ่งเอาเนาะทุกคนเนาะ ใครอยากช่วยเหลือซื้อหยังให้ลาวก็ ช่วยเหลือกันได้ทุกคนติดต่อทางเฮาเนาะ เพราะว่าผัวเพิ่นตายปะ นั่งเจ้าอยากได้หยังแหน่แบบคันเขาช่วยเหลือบ่ อยากได้หยังซุมื้อนี่แบบอยากได้แห้งหั้นนะ หรือว่าข้าวกินบ่หรือว่าอิหยังอยากได้แห้งอีหลี แบบขาดเคินแห้งหั้นนะในครอบครัวของเจ้า อันนี้ เว้าเป็นบ่ เว้าบ่เป็นทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แหละ เราขาดเคินแห้งข้าวสิกินก็มีอยู่บ่ บ่มีเนาะทุกคนเนาะข้าวสิกินบ่มี เงินก็มีอยู่บ่เงินแบบซื้อแป้งนัวซื้อหยังมีอยู่บ่ บ่มีเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ ใครอยากช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมเด็กคนนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ ช่วยเหลือกันได้ทุกคนเนาะเฮาก็สิบ่มีหยังเนาะทุกคนบ่ทายให้คนใจบุญหรือว่า คนมีเนาะทุกคนผู้ใดใจบุญหรือว่าพลเมืองดีอยากช่วยเหลือเขาเจ้าเนาะทุกคนประมาณนี้ผัวเพิ่นก็ ตายจากเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ขาดเคินตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ แบบ ถือผ้าแน่ว่าซั่นเนาะ ลูกก็ประมาณนี้ลูกสาวคนเดียวนั่นแหละทุกคน เอาผัวจักปีอยู่นำกันกับผัวนะ ห้าปีบ่ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่บ้านเขาเจ้าทุกคน ประมาณนี้เนาะ เฮาก็สิช่วยเหลือเพิ่นเล็กๆน้อยๆทุกคน ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ทุกคน เฮาก็บ่มีหยังเนาะ ไผใจบุญอยากช่วยเหลือเพิ่น นี่เฮาสิถ่ายรอบๆเฮือนทุกคน ประมาณนี้เนาะ เบิ่งเฮาสิถ่าย อันนี้คือเฮือนของเพิ่น อนุญาตถ่ายก่อนทุกคน ประมาณนี้ เห็นบ่ มีแพยาง บางฝนตกกะรั่วทุกคน ประมาณนี้ เพราะว่าสังกะสีก็เบิ่งเอาทุกคน มันลุเนาะ นี่เป็นรูเป็นรูทุกคน ประมาณนี้ นี่ก็บ้านเขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เงินให้สิประมาณสองแสนทุกคน ประมาณนี้ เฮาก็บ่มีเนาะ นี่ นี่เงินเฮาสิมอบให้เนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่เบิ่งเฮาสิเปิดกล้องกล้องหน้าแล้วทุกคนเด้อ นี่ทุกคน เฮาได้อยู่กับลาวแล้วทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่เห็นบ่ เงินเอาห้าฮับดูอันตัวละ นี่ก็สิประมาณนี้ ช่วยเหลือของเพิ่นทุกคน นี่ให้ลูกแล้วเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ประมาณนี้เนาะ นี่สาวพันกีบทุกคน ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เอออยู่บ้านของของเราทุกคนเนาะ เฮาก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะ ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆทุกคน ไผจะใจบุญหรือว่าอยากช่วยเหลือกับเจ้า เนาะก็สิประมาณนี้ทุกคน ช่วยเหลือกันได้เนาะเฮาก็สิถ่ายให้ผู้ใจบุญหรือว่า คนมีนะทุกคนได้ช่วยเหลือนางอันนี้เนาะ คันผู้ใดใจบุญก็ติดต่อเฮาได้ทุกคนคัน บ่มีก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะใครใจบุญหรือว่าใจดีเนาะก็สิประมาณนี้นางคนนี้เขาก็บ่มีหยังอะลีเนาะ ส่งเสื้อเบิ่งเอาส่งเสื้อ เส้นก็อันเดียวเสื้อก็อันเดียวทุกคนประมาณนี้เนาะ เออต้องขอบใจหลายๆเบิดสุขุสุคนเด้อคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนไผ บักอยากใจบุญแล้วก็ช่วยเหลือแซ่ช่วยกันแหน่ให้คนใจบุญเนาะทุกคนประมาณนี้เนาะ สบายดีสบายดีเนี่ยนั่งขอบขอบใจขอบใจ